รู้จักเมนูราเมงที่มีชื่อว่ามหาชัยกันไหม
ต้องที่นี่เลย Minato Ramen Cafe
คาเฟ่ที่มีเมนูราเมงแปลกใหม่อร่อยได้แบบไม่จำเจ ตัวร้านจะมีขนาดไม่ใหญ่มากแต่ความอร่อยแบบมโหฬารและสามารถทำให้คุณลืมราเมงแบบเดิมๆไปได้เลย เลือกนั่งได้ทั้งแบบโต๊ะและแบบบาร์ ถ้านั่งแบบบาร์เราก็จะได้เห็นเชฟทำราเมงกันชามต่อชาม เส้นราเมงของทางร้านจะเป็นเส้นราเมงแบบเล็กสไตล์ฮากาตะ ส่วนน้ำซุปกระดูกหมูก็เคี่ยวนานกว่า 14 ชั่วโมง แม้เมนูจะดูญี่ปุ่นจ๋าแต่เมนูไฮไลท์ของเขาก็คือเมนูชื่อว่ามหาชัย เป็นราเมงต้มยำที่มีความ creamy on top ด้วยกุ้งและปลาหมึกบดสมกับอยู่ในเมืองมหาชัย อีกทั้งรสชาติยังจี๊ดจ๊าดถูกใจไม่เหมือนราเมงที่อื่นแน่นอน มาต่อกันที่เมนู Black Garlic แบบซุปใสโดดเด่นด้วยซุปที่มีกลิ่นหอมของกระเทียมดำหรือจะเป็นเมนู Black ทงคัตสึก็เพิ่มความกลมกล่อมตัวหมูบอกเลยว่าโคตรจะนุ่มละลาย ส่วนตัวเราชอบน้ำซุปแบบข้นนะเราว่าถึงเครื่องของกระดูกหมูดี เมนูแกงกะหรี่ของทางร้านก็ทำถึง ด้วยความที่เขาโรยกระเทียมเจียวมาด้วยคุณเข้ากันได้อย่างไม่น่าเชื่อ ส่วนเมนูทงคัตสึราเมงก็ยังคงเป็นที่นิยมเพราะรสชาติถูกใจทั้งเด็กและทั้งผู้ใหญ่ นี่เพื่อนเราสั่งแบบไม่มีผักมาก็น่าอร่อยไปอีกแบบปลาหมูที่ผ่านการ burn ไฟมาก็ยิ่งหอมยั่วๆสำหรับสายกินร้านนี้เขามี challenge ด้วยนะ เพียงแค่สั่งเมนูมินาโตะจัมโบ้ถ้ากินหมดภายใน 3 นาทีก็กินฟรีไปเลยถามว่าเพื่อนเรากินหมดไหมไม่จ้า ของทานเล่นสไตล์ญี่ปุ่นยอดฮิตอย่างทาโกยากิร้านนี้ก็มีนะหมึกข้างในคืออร่อยกรุบมาก นอกจากนี้เมนูเครื่องดื่มของทางร้านก็จัดเต็มปักหมุดไว้เลยที่ร้าน Minato Ramen Cafe ตัวร้านจะอยู่ติดกับถนนพระราม 2 ก่อนถึงปั๊มปตทมหาชัยเมืองใหม่นะ